สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปเจาะลึกนะครับอาวุธ Ultima Weapon กันนะครับ ซึ่งผมเห็นเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยก็ ค่อนข้างจะมี คำถามเกี่ยวกับอาวุธ Ultima เนี่ยค่อนข้างจะเยอะกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยหยุดการทำรีวิวตัวละครที่เหลืออีกสองตัวก่อนนะครับ ก็มาทำรายละเอียดเจาะลึกของอาวุธ Ultima ก่อนเลยละกันนะครับ ซึ่ง จากการที่ผมวิจัยนะครับ <laughs> ก็ต้องบอกว่าผมวิจัยแค่ถึง ตู้ของ King แอล ดี ตัวสุดท้ายนะครับ ส่วน ยุค อาวุธ Force เนี่ยผมยังไม่ได้นับตรงนั้นนะครับ ผมขอนับถึงแค่ ยุคสุดท้ายของอาวุธ แอล ดี นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดู ความสามารถของอาวุธ Ultima กันก่อนนะครับ สำหรับอาวุธ Ultima นะครับ ก็ถ้าเกิดเรายังไม่ได้เจาะรูเลยนะครับ ความสามารถ หลักของอาวุธ Ultima ก็มีสองอย่างนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ขยายแคปของ เอช พี Damage เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ความสามารถก็เหมือนกับ เกราะฟ้านะครับ ที่เป็นเกราะฟ้าสายซับเนี่ย ก็เพิ่ม เอช พี Damage ให้เพื่อนนะครับ ขยายไปอีกกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ขั้นแรกนะครับ ก็คือปกติอันนี้นะครับ ที่เราไม่ได้เจาะรูเนี่ย ศูนย์ทับห้า เนี่ย จะเพิ่มทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เราก็มาดูขั้นที่หนึ่งนะครับ สำหรับขั้นที่หนึ่งเนี่ย ก็จะเพิ่มทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขั้นที่สองนะครับ ก็เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขั้นที่สามนะครับ ก็เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนขั้นที่สี่นะครับ ก็เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นสุดท้ายคือขั้นที่ห้านะครับ ก็เพิ่มสูงสุดคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของอาวุธ Ultima ตั้งแต่แบบธรรมดาจนถึงเจาะรูครบห้ารูนะครับ สำหรับอาวุธ Ultima นะครับ เราสามารถที่จะขายได้นะครับ หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเดือนนะครับ ซึ่งจะรีเซ็ตการ ให้เราขายใหม่ได้เนี่ยทุกๆวันที่หนึ่งนะครับ สำหรับการขายเนี่ยเราจะได้ลูกแก้วคืนทุกเม็ดนะฮะที่เราใช้ไป ถ้าเกิดเรา ซื้ออาวุธอ่ามีดไปนะครับ แล้วเราเจาะห้ารู แล้วพอเราขายเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ลูกแก้วทั้งหมดที่เราทำไปทั้งหมดรวมถึงที่เราซื้อไปด้วยคืนมาหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถขายทิ้งได้ แล้วก็ได้วัตถุดิบกลับมาเท่าเดิมเท่ากับที่เราใช้ไปนะครับ ทำให้เราสามารถสลับปรับเปลี่ยนไปซื้อให้ตัวอื่นที่เราอยากจะใส่ให้ได้นะครับ ทำให้เราสามารถวางแผนได้ว่า เดือนนี้เราจะใช้ตัวไหน และเดือนหน้าเราอยากใช้ตัวไหนเราก็ขายแล้วก็แลกประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถทำได้อิสระเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมจากที่ผม ดูตามไทม์ไลน์ ผมไล่ตามไทม์ไลน์ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ ขอเริ่มจากมีดเล็กก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ ตรงนี้มีแค่นี้เอง โอเค สำหรับมีดเล็กนะครับ จะมีตัวละครที่สามารถสวมใส่ อาวุธอันติมาได้นะครับ ทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาบขนาดกลางนะครับ สำหรับดาบขนาดกลางเนี่ย จะมีตัวที่สามารถใส่ได้ทั้งหมด สิบห้า ตัวนะครับ ต่อมาก็เป็นดาบใหญ่นะครับ สำหรับดาบใหญ่ก็เท่ากันเลยนะครับ มีตัวที่สามารถใส่อาวุธอันติมาได้ทั้งหมด สิบห้า ตัวครับ ต่อมาก็จะเป็นคทานะครับ สำหรับคทาเนี่ยจะมีตัวที่ใส่ได้ทั้งหมด สิบสอง ตัวฮะ ต่อมาก็เป็นปืนนะครับ สำหรับปืนเนี่ยก็จะมี ครบ แปด ตัวตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นประเภทหมัดนะครับ สำหรับหมัดเนี่ยก็จะใส่ได้ทั้งหมด หก ตัวฮะ ต่อมาก็เป็นดาวกระจายนะครับ ดาวกระจายก็ใส่ได้ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นประเภทหอกนะครับ สำหรับหอกเนี่ยก็จะใส่ได้ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะฮะ แล้วก็มาถึงประเภทธนูนะครับ สำหรับธนูก็ได้ทั้งหมด หก ตัว ตรงนี้หมดเลยนะครับ หก ตัว ต่อไปเป็นแส้นะครับ แส้ก็ สอง ตัวนะครับ ส่วนอันสุดท้ายอันนี้เนี่ยผมขอเรียกเป็นแบบพลังงานนะครับ สำหรับแบบพลังงานเนี่ยจะสวมใส่ได้ทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะครับ อันนี้ก็คือ รายละเอียด ตาม ตามไทป์อาวุธต่างๆนะครับว่า จนถึงยุค อาวุธ แอล ดี ชิ้นสุดท้ายเนี่ยมีตัวละครที่สามารถใส่ได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ข้อมูลที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับ ก็ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยฟังในสิ่งที่ผมพูดไปด้วย แล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยนะครับ มาครับเราก็มาเริ่มข้อมูลในส่วนนี้กันนะครับ ก็คือตัวละครยอดฮิตนะครับที่เห็นคนใช้บ่อยนะครับในเซิร์ฟ Japan นะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ตัวโนเอลเลยนะครับ จนถึงตัวตัวละครคิงนะครับที่เป็นตัวละคร แอล ดี แอล ดี สุดท้ายของยุคนี้นะครับ ตัวละครที่เป็นตัวละครยอดฮิตนะครับ ก็มาเริ่มกันที่โนเอลนะครับสำหรับโนเอลเนี่ยจากที่ผมเห็นใน Japan นะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็นคนที่ทำ burst เขียวนะครับ ก็จะแลกอาวุธ Ultima ให้กับโนเอลใส่นะครับ เพื่อเพิ่ม cap damage ให้สูงขึ้นไปอีกนะครับ ตัวที่สองก็ไม่พ้นนะครับ องค์ชายน็อกติสนะครับสำหรับองค์ชายน็อกนะครับ ก็เป็นตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยอวยอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นองค์ชายน็อกก็เลยติดโผไปนะครับในการทำอาวุธ Ultima ให้เขานะครับ และยิ่งองค์ชายน็อกเนี่ยปลด burst เขียวเนี่ยทำให้ความสามารถของเขาเนี่ยเก่งขึ้นเยอะนะครับ ก็เลยอยู่ในอันดับสองไปโดยปริยายนะครับไทม์ไลน์ที่สามนะครับก็จะเป็นอ่าล็อกนะครับสำหรับล็อกเนี่ยมี buff burst นะครับ แล้วก็เป็น burst เขียวเนี่ยให้ความสามารถกับทีมค่อนข้างเยอะมากนะครับทำให้ทำให้ทีมเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น เพราะฉะนั้นล็อกก็เลยกลายเป็นตัวละครที่เห็นบ่อยใน Japan นะครับที่ถืออาวุธ Ultima นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงตัวที่สี่นะครับนั่นคือฟิเลียนนะครับสำหรับฟิเลียนเนี่ยก็ถ้าปลด burst เขียวนะครับทำ burst เขียวแล้วเนี่ยก็เห็น Japan เนี่ยแลกอาวุธ Ultima ให้กับฟิเลียนใส่นะครับ เพราะว่า buff burst ของฟิเลียนเนี่ยก็ค่อนข้างซับเพื่อนเป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงตัวที่ห้านะครับ นั่นก็คือกิลกาเมสนะครับหรือกิลกี้นั่นเองนะครับสำหรับกิลกาเมสเนี่ยช่วงที่กิลกาเมสปลด burst เขียวใหม่ๆเนี่ยจะเห็นกิลกาเมสเนี่ยลงด่านค่อนข้างบ่อยนะครับ จนถึงหมดอีเวนต์ของกิลกาเมสเนี่ยก็ยังเห็นบ้างประปรายนะครับ เพราะฉะนั้นกิลกาเมสก็เลยกลายเป็นตัวละครที่ได้สวมใส่อาวุธ Ultima Weapon นะครับ ทีนี้ตัวที่หกนะครับเป็นตัวละครที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟ global ของเรานะครับ นั่นคือน้องเลล่านะครับสำหรับน้องเลล่าเนี่ยก็เป็นตัวละครสายมีดนะครับที่ความสามารถเนี่ยจะไปทางสายหลบนะครับอ่าแล้วก็ความสามารถของตัวละครที่เป็นจุดเด่นตรงนี้เนี่ยทำให้ช่วงนั้นนะครับ Japan ก็มีแต่คนเอาน้องเลล่ามาใช้นะครับไม่ว่าจะมาเล่นด่านใหม่ๆ หรือว่าเอาไปเก็บด่านเก่า น้องเลล่าก็จะติดหนึ่งในตัวลงทีมตอนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกนะครับที่จะเห็นอาวุธ Ultima Weapon สวมใส่กับน้องเลล่านะครับ ทีนี้เรามาดูตัวที่เจ็ดนะครับ นั่นก็คือ ทีดัตนะครับ สำหรับ ทีดัตเนี่ยหลังจากที่ปลด burst เขียวนะครับทำให้ความสามารถของ ทีดัตเนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกใจนะครับที่เราจะเห็น คน แลกอาวุธอันติมาให้ทีดัตใส่นะครับ ตัวที่แปดนะครับก็คือน้องเรมนะครับสำหรับน้องเรมเนี่ยบอกเลยว่าหลังจากที่ได้อาวุธ แอล ดี นะครับทำให้ความสามารถของน้องเนี่ยจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยนะครับ คิดอะไรไม่ออกเอาน้องน้องเรมเนี่ยลงทีมนะครับเพราะฉะนั้นน้องเรมก็เลยกลายเป็นหนึ่งตัวละครที่ ได้อาวุธอันติมาใส่บ่อยที่สุดนะฮะเท่าที่เห็นใน Japan ทีนี้ก็มาตัวที่เก้านะครับนั่นคือไซเฟอร์นะครับสำหรับไซเฟอร์เนี่ยหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าผมอวยตัวละครตัวนี้นะครับแต่ว่าผมต้องพักเรื่องการอวยไว้ก่อนนะครับ สำหรับไซเฟอร์เนี่ยหลังจากที่ปลดเลเวลเก้าสิบนะครับก็ทำให้ตัวละครไซเฟอร์สามารถโจมตีได้รุนแรงขึ้นนะครับไหนจะมี debuff จาก skill อี เอ็กซ์ อีกนะครับที่ป้องกันเราได้นะครับแล้วก็สำหรับไซเฟอร์เนี่ยส่วนมากแล้วจะเจอในด่านที่เราสามารถเล่นแบบบอสศูนย์ turn ได้ เพราะฉะนั้นไซเฟอร์เราก็เลยเห็นคนแลกอาวุธอันติมาให้กับเขานะครับ ทีนี้เรามาก็มาดูตัวที่สิบนะครับสำหรับสคอร์ สคอร์เนี่ยก็หลังจากที่ปลด burst เขียวนะครับทำให้การทำ damage monster มากกว่าสองตัวขึ้นไปเนี่ย รุนแรงขึ้นแล้วก็เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวสคอร์ก็เลยกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีคนใช้อาวุธอันติมาเยอะด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวที่สิบเอ็ดนะครับนั่นก็คือคราวนะครับ สำหรับคราวเนี่ยก็เป็นตัวที่ทำหน้าที่ได้หลายๆอย่างนะครับเป็นตัวเบตเตอร์เลตนะครับเพียงแต่ว่าหลังจากที่ปลด burst เขียวเนี่ย ก็ทำให้ skill ต่างๆเนี่ยอัปเกรดขึ้นอย่างมากนะครับแต่ว่า ก็ยังเป็นตัวละครที่มีคนแลกอาวุธอันติมาใส่ให้ค่อนข้างเยอะอยู่เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวที่สิบสองนะครับคือ Lightning นะครับสำหรับ Lightning เนี่ย ที่เราจะเห็นคนแลกอาวุธอันติมาให้ Lightning ใส่เนี่ยหนึ่งเลยนะครับก็คือเป็นตัวละครอวยสำหรับหลายๆคนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย Lightning ก็เลยได้อาวุธอันติมาไปด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าตอนที่ผมดู Timeline Japan ตอนนั้นนะครับ Lightning เนี่ยก็มีคนเอามาใช้บ้างประปรายแต่ว่าไม่ถี่เหมือนตัวละครตัวอื่น ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวอวยฮะก็แลกให้ใส่แค่นั้นแหละ ตัวที่ สิบสาม นะครับ นั่นก็คือแซกนะครับสำหรับแซกนี่คือไม่ต้องบรรยายสรรพคุณมากนะครับ damage ที่รุนแรงนะครับ แล้วก็เป็นแท้งด้วย อ่าแล้วก็ buff burst เนี่ยช่วย buff ทีมได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ป้องกันตายได้อย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นแซกก็เลยเป็นหนึ่งในตัวละครที่เห็นบ่อยมากๆนะครับในเซิร์ฟ Japan นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่ หลายๆคนจะแลกอาวุธ Ultima ให้กับแซกใส่นะครับ เรามาดูตัวต่อมานะครับ ตัวที่ สิบสี่ นะครับ นั่นคือแรมซ่านะครับสำหรับแรมซ่าเนี่ยหลังจากที่ปลดเลเวล เก้าสิบ นะครับ ความสามารถของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ อ่าและด้วยที่ buff burst เนี่ยก็เป็นการเสริมทุกอย่างให้ทีมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวแรมซ่าเองก็มี buff ให้ทีมด้วย เพราะฉะนั้นแรมซ่าก็เลยเป็นตัวละครที่เราจะเห็นผู้เล่นเอามาใช้ลงด่านบ่อยมากๆ อีกตัวหนึ่งเช่นกันครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวที่ สิบห้า นะครับสำหรับตัวเซลฟี่เนี่ย ถึงแม้ว่าน้องเซลฟี่จะไม่ได้รับอาวุธ burst นะครับ แต่ว่าการที่น้องปลดเลเวล เก้าสิบ เนี่ย ก็ทำให้ความสามารถของน้องเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วนะครับที่ผมเห็นนะ น้องเซลฟี่เนี่ยหน้าที่หลักคือมาแปะ debuff จาก skill แอล ดี นะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนเนี่ยเปิด phase burst นะครับ แล้วก็ทำให้คนที่เปิด burst เนี่ยสามารถบังคับลอย monster ได้ทุก turn นะครับ หรือนะฮะหรืออพอน้องเซลฟี่เนี่ยกด skill แอล ดี เสร็จปุ๊บนะครับ น้องเซลฟี่ก็เปลี่ยนเป็นเพื่อนแทนนะครับ แล้วก็ให้คนที่เปิด burst เนี่ยเปิด burst ใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็โดยส่วนมากก็จะเห็นแบบนี้นะครับ แค่ สอง อย่างเลยสำหรับน้องเซลฟี่ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ตัวที่ สิบหก นะครับ นั่นคือลากูน่านะครับสำหรับลากูน่าเนี่ย หลังจากที่ได้ buff burst นะครับได้ปลด burst เขียวเนี่ย buff burst ของเขาก็เป็นการทำ damage นอก turn จาก debuff นะครับที่เป็นรูปปืน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวลากูน่าก็เลยเห็น ที่เราเห็นบ่อยสุดก็จะกลายเป็นการยืมเพื่อนนะครับ ยืมตัวเพื่อนมาปุ๊บแล้วก็กด buff burst ของลากูน่านะครับ เพื่อที่จะทำ damage นอก turn จากการเปิด burst ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นลากูน่าก็เลย ติดโผในการที่มีอาวุธ Ultima ด้วยเช่นกันครับ ตัวต่อมาตัวที่ สิบเจ็ด นะครับก็คือทีน่านะครับทีน่าเนี่ยหลังจากที่ปลด burst เขียวนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ก็อัปเกรดความสามารถตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดเราสามารถเล่นด่านนั้นเนี่ยโดยไม่ให้บอสได้ turn ได้เนี่ยตัวทีน่าก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่เราเห็นคนเอามาใช้บ่อยเช่นกันนะครับ ต่อมาตัวที่ สิบแปด นะครับ นั่นคือเคียรันนะครับสำหรับเคียรันเนี่ยหลังจากที่ได้ปลด burst เขียวนะครับ อ่า buff burst เนี่ยเพิ่มความสามารถค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยทำได้สูง เพราะฉะนั้นตัวเคียรันก็เลยเป็นตัวละครช่วงนั้นนะครับ ที่เราจะเห็นคนเอาเคียรัน buff burst เขียวมาลงบ่อยมากๆอีกหนึ่งตัวครับ ก็เลยไม่แปลกใจนะครับที่เคียรันจะได้ใส่อาวุธ Ultima ต่อมาก็เป็นตัวที่ สิบเก้า นะครับ คือวานนะครับสำหรับวานเนี่ยการอัพอัพอ่าคริสตัลเลเวลเก้าสิบ รอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการอัปเกรด skill อ่า อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ skill หกสิบห้า แต่ว่า skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยของเดิมเนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ rework อะไรตรงนั้นมากมายนะครับ แต่ว่าวานเนี่ยช่วงที่เขาปลด burst เขียวก็ยังเห็นคนเอามาใช้บ้างประปรายนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่บ่อย แต่ก็มีคนใช้แล้วก็คนที่ใช้เนี่ยผมเห็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใส่อาวุธ Ultima นะครับ เพราะว่าเพิ่ม damage แบบสูงสุดจริงๆนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็มาดูตัวที่ ยี่สิบ นะครับ นั่นคือสโนว์นะครับสำหรับสโนว์เนี่ยไม่ต้องบรรยายสรรพคุณมากนะครับ หลังจากที่ตัวสโนว์เนี่ยได้ buff อ่าได้ burst เขียวเนี่ย buff จาก burst ช่วยบาช่วยซับทีมได้อย่างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสโนว์ก็เลยได้ถืออาวุธฟอ <laughs> อาวุธ Ultima ด้วยเช่นกันนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นอ่า Emperor นะครับสำหรับ Emperor เนี่ยหลังจากที่ปลด burst เขียวแล้วก็ปลดเลเวลเก้าสิบเนี่ยตัว Emperor สามารถทำ damage ได้สูงมากๆอีกหนึ่งตัวในตอนนั้นนะครับ ซึ่งตอนที่อ่า Emperor เนี่ยได้ปลด burst เขียวใหม่ๆเนี่ยเราจะเห็นเซิร์ฟ Japan เนี่ยเอา Emperor ไปเล่นด่านต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านเก่าก็ดีด่านใหม่ก็ดีนะครับ แล้วก็เอาไปลงโซโล่หอคอยลูฟิเนียห้ามใช้ตัวซ้ำอีกนะครับ ก็สามารถเอาปา Emperor ไปโซโล่ได้ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออาวุธ Ultima Weapon นั่นเองนะครับ ตัวต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวละครใหม่จากภาค เจ็ด ในกลุ่มเติร์กนะครับ นั่นก็คืออ่าซิสเนลนะครับ ซึ่งตัวซิสเนลเนี่ยจะเป็นตัว type ดาวกระจายนะครับสำหรับตัวซิสเนลเนี่ยจะมีการโจมตีซ้ำที่รุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าตัวซิสเนลในอีเวนต์ตัวเองเนี่ยจะมีคนใช้เยอะมากๆนะครับ แต่ว่าหลังจากที่จบอีเวนต์ไปแล้วเนี่ยเราก็ยังเห็นคนเอาซิสเนลมาใช้อยู่เรื่อยๆนะครับ เรียกได้ว่าคิดอะไรไม่ออกก็เอาซิสเนลลงทีมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเล่นได้เลย ตัวต่อมาก็จะเป็นซีดานนะครับสำหรับซีดานเนี่ยหลังจากที่ปลด burst เขียวนะครับแล้วก็ถ้าด่านไหนเนี่ยเราสามารถเล่นแบบบอสศูนย์ turn ได้เนี่ย ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าเราจะเห็นซีดานในทีมหลักนะครับเพราะว่าซีดานจะลบ ลบ turn รัวๆเลยนะครับแล้วก็ ซีดานจะถือ สวมใส่อาวุธ Ultima Weapon แน่นอนนะครับเพื่อเพิ่ม cap damage ของตัวเขาเองนะครับ ทีนี้ก็เหลือสามตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวที่ยี่สิบสี่นะครับคือ Priest นะครับสำหรับ Priest เนี่ยหลังจากที่ได้ แอล ดี กับอาวุธ burst นะครับ ความสามารถของ Priest เนี่ยก็เรียกว่าเป็นการทำ damage ได้สูงมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าถ้าเราจะเพิ่ม cap damage ให้กับตัว Priest เนี่ยเราก็ต้องสวมใส่อาวุธ Ultima ให้เขานั่นเองนะครับ ทีนี้ก็มาดูตัวที่ยี่สิบห้านะครับสำหรับวินเซนต์นะครับสำหรับวินเซนต์เนี่ยจากที่ผมดูข้อมูลหาข้อมูลมานะครับ ที่ เขาใส่อาวุธ Ultima ให้กับวินเซนต์เนี่ยก็เป็นการเพิ่ม cap damage ด้วยนะครับแล้วก็ buff burst ของวินเซนต์เนี่ยเป็น buff buff burst ตัวเดียวนะครับที่ทำให้ monster เนี่ยไม่สามารถล้าง debuff ตัวเองได้นะครับในในการที่วินเซนต์มี buff burst อยู่ในสนามนะครับ เรียกว่าทำได้ตัวเดียวเลยนะฮะเรื่องนี้ ทีนี้เราก็มาดูตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเซฟิรอสนะครับสำหรับเซฟิรอสเนี่ยแน่นอนครับว่าเป็นตัวสาย damage กายภาพจ๋าๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเซฟิรอสได้สวมใส่อาวุธ Ultima Weapon แน่นอนนะครับเพื่อที่จะเพิ่ม cap damage ให้กับเขานั่นเองนะครับ นี่ก็คือยี่สิบหกอันดับตัวละครยอดฮิตที่ผมเห็นบ่อยในคลิปของ Japan นะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูสรุปกันนะครับว่า สรุปแล้ว type อาวุธเนี่ยเราควรควรจะแลกอะไรดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ นี่นะครับสำหรับสิ่งที่ผมคิดไว้นะครับว่าแลกสี่ชนิดนี้เนี่ยคือสลับใช้คุ้มๆแน่นอนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คือดาบกลางนะครับ อย่างที่สองก็คือดาบใหญ่นะครับ แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยก็จะเป็นพลังงาน อย่างที่สี่จะเป็นมีดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะให้ทีมเราเนี่ยขยาย cap damage ขึ้นไปอีกนะครับ ผมแนะนำว่า ถ้าเป็นผมนะครับสิ่งที่ผมวางแผนไว้เนี่ย ผมวางแผนไว้ว่าผมจะแลก อาวุธ Ultima Weapon สี่ชนิดนี้นะครับนั่นก็คือ มีด ดาบกลางดาบใหญ่และพลังงานนะครับซึ่งสี่ชิ้นนี้เนี่ยผมเห็นคนเซิร์ฟ Japan เล่น เยอะมากเพราะฉะนั้นจากตัวละครที่ผมมีแล้วเนี่ยแล้วก็ไทม์ไลน์ต่างๆของตัวละครที่ปลดเลเวลเก้าสิบตั้งแต่โนเอลจนถึงตู้คิงตู้สุดท้ายเนี่ย ผมคิดว่าผมแลกสี่ชิ้นนี้มาเนี่ยยังไงผมก็ใช้คุ้มครับ สำหรับ รายละเอียดต่างๆก็มีน่าจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับโดยการกดไลค์ผมนะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปเจาะลึกอาวุธ Ultima Weapon ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ